ที่ตลาดค้าส่งผักและผลไม้อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมกับคณะรับมอบรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานจำนวน2คันซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อชาวจังหวัดราชบุรีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิดทรงคำนึงถึงความยากลำบากของราษฎรในการเข้ารับบริการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เพื่อใช้ในการตรวจค้นหาคัดกรองเชิงรุกเก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงโดยสำนักงานควบคุมโรคที่ 5 จังหวัดราชบุรีจะนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่จังหวัดที่รับผิดชอบ 8 จังหวัดรวมถึงจังหวัดราชบุรีที่กำลังพบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานทั้ง2คันนี้จะประจำอยู่ตลาดค้าส่งผักและผลไม้หรือตลาดสีเมืองเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็วซึ่งการตรวจแต่ละคนจะใช้เวลาไม่ถึง 10 วินาทีซึ่งทั้งสองคันสามารถตรวจได้มากกว่า 1,000 ตัวอย่างต่อวัน สุพจน์ วรสหวัฒน์รายงาน นายแพทย์ราเชษฐ์เชิงพนมผู้อำนวยการโรงพยาบาลอรัญประเทศพร้อมกับแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ร่วมกันปรบมือแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวของโรงพยาบาลอรัญประเทศภายหลังทีมแพทย์ได้ทำการผ่าตัดคลอดพยาบาลหอผู้ป่วยหนักห้อง ICU ที่ปัจจุบันตั้งครรภ์ 36 สัปดาห์และติดเชื้อโควิด -19 ทำให้คณะแพทย์และญาติต้องตัดสินใจและวางแผนการผ่าคลอดเพื่อความปลอดภัยทั้งแม่และลูกเพื่อเป็นการป้องกันการติดในบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงาน โดยทีมแพทย์โรงพยาบาลอรัญประเทศเริ่มทำการคลอดพยาบาลติดเชื้อโควิด -19 นำทีมโดยแพทย์หญิงสุกัญญามกกงไผ่นายแพทย์ชำนาญการและแพทย์เฉพาะทางสูตินรีเวชกรรมได้ร่วมผ่าตัดคลอดให้กับเจ้าหน้าที่พยาบาลหอผู้ป่วยหนัก ICU ของโรงพยาบาลและมีการตรวจพบว่าติดเชื้อทำให้ต้องตัดสินใจและวางแผนผ่าคลอดให้ปลอดภัยทั้งผู้ป่วยและบุคลากรภายใต้ห้องความดันลบ จนกระทั่งในเวลาต่อมาแพทย์ได้ทำการผ่าตัดคลอดทารกเพศชายน้ำหนัก 3,300 กรัมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีโดยมีนายแพทย์ราเชษฐ์เชิงพนมผู้อำนวยการโรงพยาบาลคณะแพทย์พยาบาลมาร่วมให้กำลังใจและแสดงความยินดีหลังนำทารกแรกเกิดและผู้เป็นแม่ออกจากห้องคลอดแล้วท่ามกลางรอยยิ้มของผู้ป่วยและเพื่อนร่วมงานที่มาแสดงความยินดี ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน หลังจาก Facebook Fanpage ปทุมธานีที่นี่มีแต่เรื่องได้โพสต์ข้อความระบุว่าพี่น้องที่เป็นกลุ่มบุคคลกลุ่มเสี่ยงแต่มีผลการตรวจเชื้อเป็นลบต้องการกักตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคแต่ยังไม่มีที่พักโดยมีนางสาววิชุดา นุ่มสอนหรือน้องแป้งฝุ่นมิสแกรนด์ปทุมธานี 2021 ได้จัดสถานที่ไว้2แห่งเพื่อให้พี่น้องได้กักตัวฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางสาววิชุดาน่วมสอนหรือน้องแป้งฝุ่นซึ่งเป็นมิสแกรนด์ปทุมธานี 2021 เปิดเผยว่าได้ร่วมกับไอเรสซิเดนท์โฮเทลปทุมธานีและดิไอยราบูติกอพาร์ตเมนต์ตั้งอยู่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้เปิดห้องพักให้บุคคลกลุ่มเสี่ยงที่มีผลตรวจเชื้อโควิด -19 ผลเป็นลบแต่ต้องการกักตัวเพื่อแยกตัวออกจากครอบครัวหรือที่ทำงานเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ โดยตนเองมีสถานที่ให้กักตัวฟรี 14 วันโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยในห้องพักจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันประกอบไปด้วยเตียงนอนเครื่องปรับอากาศห้องน้ำตู้เย็นตู้เสื้อผ้าโทรทัศน์ สำหรับผู้ที่ต้องการกักตัวสามารถนำเอกสารหลักฐานการตรวจโควิด -19 ผลเป็นลบพร้อมกับบัตรประชาชนและภาพถ่ายที่พักติดต่อมาได้ที่ Facebook ของตนเองที่ใช้ชื่อว่า AK ฝุ่นสำหรับสถานที่กักตัวที่ตนเองเปิดให้ผู้ได้รับความเดือดร้อนเป็นบุคคลเสี่ยงที่ต้องการแยกตัวจากชุมชนหรือที่พักอาศัยโดยจะเปิดให้บริการฟรี 2 แห่งประกอบไปด้วย i Resident Hotel ปทุมธานีมีห้องพักประมาณ 60 ห้อง ส่วนที่ Ayora Boutique Apartment มีประมาณ 100 ห้องสำหรับเรื่องอาหารการกินทางโรงแรมไม่มีให้แต่จะมีการสั่งไลน์แมนเข้ามาโดยโอนจ่ายได้หรือจะเป็นการฝากปิ่นโตโดยทางโรงแรมมีการติดต่อประชาชนข้างเคียงไว้เพื่อทำอาหารส่งให้กับผู้กักตัวเพื่อกระจายรายได้สู่ประชาชนด้านใกล้กับโรงแรมสำหรับผู้ที่เข้ามากักตัวและไม่มีเงินในการซื้ออาหารทางตนเองก็จะรับดูแลให้ทั้ง3มื้อจนครบ 14 วันของการกักตัวหลังจากนั้นตนเองซึ่งมีโครงการก่อสร้างอยู่ก็จะนำบุคคลเหล่านี้ไปทำงานเพื่อสร้างรายได้และหักเงินจากรายวันบางส่วนเพื่อนำกลับมาคืนในส่วนของค่าอาหารส่วนรายได้ที่เหลือให้ผู้กักตัวนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป สำหรับการทำความสะอาดห้องพักหลังจากออกไปใช้ชีวิตปกติแล้วทางโรงแรมมีเครื่องทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยระบบ UVC และเครื่องอบโอโซนทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย วุฒิไกรพิมพ์เงินรายงาน พลตรีสวราชแสงผลรองแม่ทัพภาคที่ 2เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งตั้งอยู่กองพันทหารเสนารักษ์ที่ 6 ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด โดยโรงพยาบาลสนามแห่งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ขอรับการสนับสนุนสถานที่จากกองทัพบกเพื่อจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาด 100 เตียงรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยหรืออยู่ในสถานะสีเขียว การดำเนินการของโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 นี้จะใช้อาคารรับผู้ป่วย 2 อาคารอาคารละ 50 เตียงใช้บุคลากรจากโรงพยาบาลอำเภอศรีสมเด็จร่วมกับโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและกองพันเสนารักษ์ที่ 6 จัดวางระบบการดูแลผู้ป่วยผ่านกล้องวงจรปิดวิดีโอคอลและเครื่องขยายเสียงไม่มีการสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงมีการกำหนดเขตหวงห้ามเส้นทางนำส่งผู้ป่วยชัดเจนเพื่อให้ปลอดภัยต่อกำลังพลและครอบครัวของหน่วยที่พักอาศัยอยู่ภายในค่าย สุเทพลอยแก้วรายงาน ผอ.มเหสวนพงษ์พันธ์นทีกร ประธานผู้ก่อตั้งอปช.องค์กรผู้ตรวจสอบผู้ใช้อำนาจรัฐ ในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มพิทักษ์สิทธิทางกฎหมาย ลงพื้นที่ห้องประชุมธนารักษ์จังหวัดสุรินทร์กรณีเรื่องไม้พยุงทั้งนี้เพื่อดำเนินเรื่องของคดีความระหว่างธนารักษ์และกลุ่มอิทธิพลในพื้นที่ โดยได้แจ้งทางธนารักษ์ให้ดำเนินการแจ้งความกับบุคคลลักลอบตัดไม้ห่วงห้ามไม้พยุงในสถานที่ราชการ และแนะนำให้กับธนารักษ์จังหวัดสุรินทร์เป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีและรายงานผลภายใน 7 วัน รวมถึงการดำเนินการตรวจสอบตั้งแต่ต้นไม้พยุง3ต้นแรกที่ถูกตัดมาก่อนหน้านั้นที่หายไป ส่วนทางด้านผอ.ธนารักษ์จังหวัดสุรินทร์ได้ชี้แจงการดำเนินงานและรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนที่เกี่ยวข้องแล้ว รวมถึงเสนอเรื่องการตรวจสอบผู้ใหญ่บ้านที่กระทำความผิด รวมถึงบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและรายงานผลต่อทางจังหวัดต่อไป ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน